อ่า เอาละอ่า นั่นแหละฮะ แล้วก็กลับมาเหมือนเดิมแล้ว โอเค นั่นแหละฮะ แล้วก็กลับมาถึงบ้านของเราเรียบร้อยแล้วบ้านแสนสุข แสนสงบสุขกับปืนลูกซองกระสุนโคตรเปลืองของผม มันได้เสียกระสุนไปแล้ว <laughs> ลูกโม่ก็เหลืออยู่แพ็คเดียวแล้วกระสุนสุดท้าย โอ้ใช้เปลืองมากครับ พูดตรงๆตอนนี้ สิ้นเปลืองกระสุนสุดๆ แล้วก็เหล็กที่ได้มาก็ไปเผาเรียบร้อยแล้วฮะ รอเผาเสร็จอย่างเดียวแหละ ใช่ ผมจะได้มาซื้อของสักทีนึงให้ตายเถอะ กระสุนนี่เปลืองเปลือง เดี๋ยวซื้อกระสุนนิดนิดหน่อยหน่อยแล้วฮะตอนนี้ นั่นแหละฮะ โอเค นั่นแหละ กระสุนมาละ เอาจริงนะผมว่าผมจะลองซื้อปืนใหม่ดู ลูกซองผม ลูกซองผมมันน่าจะช้านะ พูดตรงๆนะฮะ สิบสี่ก้อน ลูกซองของเราเป็นลูกซองที่ ดูเบาไปเลยอะ เอาจริงๆอะ มันมีลูกซองหลายแบบฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาลองซื้อดูดีก่อน อันนี้ เอ่อ คาเก้าแปดแม่ มีปืนกลด้วยแหละ ประเด็นอะ แต่ผมไม่ค่อยอยากใช้อะ มันดีด ปืนโคตรดีดเลย ดีดแบบดีดเลยเชื่อฮะ ดีดเหมือนม้าดีดอะ มีสเปซ มีไอ้นี่ อืม เหมือนลูกซองพ่อตานี่น่าจะเหมาะกับหลายๆคนมากที่สุดแหละ <laughs> ไม่ซื้อดีกว่า เปลืองตังค์ ช่วงนี้ตังค์ร่อยหรอมากเลย แต่จะซื้อมาหน่อยก็ไม่ได้แย่นะ ผมซื้อมาสองกระบอกอยู่เลย ปืนนี้มาจากไหนไม่รู้อะ จริงๆนะฮะ ตอนแรกผมไม่ได้ซื้อนะ แต่มันมาจากไหนไม่รู้อะ ก็งงๆดีเหมือนกัน เป็นปืนที่ยังไม่ได้ชักกระสุนด้วยนะประเด็นน่ะ ก็ถามว่าดีไหมก็ดีแล้วฮะ แต่เสียงสัตว์เริ่มน่ารำคาญแล้ว <laughs> ให้ตายเถอะนะ หยุดร้องลูก รำคาญหู โอ้ยโทษฮะ ข้อความขึ้น มีลูกซองอันเนี้ย ลูกซองอันนี้ดูน่าสนใจมากเลย น่าซื้อแฮะ หรือไม่ซื้อดีอ่ะ อืม ซื้อหรือไม่ซื้อดีอ่ะ ผมคิดไม่ออกแฮะ มี sniper ด้วยนะ ซึ่งผมจะเก็บไปคิดอีกทีนึง เพราะของแม่งแพงมากเลย ไม่ซื้อแล้วกัน ผมไม่ซื้อแล้วกัน ผมไปซื้อกระสุนแล้วกัน นั่นแหละครับ ผมไปซื้อกระสุนดีกว่า เอาลูกโม่มาสักสอง เอามาสักห้าแพ็คเลยแล้วกัน เนาะ กระสุนลูกโม่เดี๋ยวผมไปเอาเหล็กเพิ่มก่อน สักห้าแพ็คเลย เราเสียไปเยอะอยู่ จากห้าแพ็คตอนนั้นจนถึงตอนนี้มันก็หมดแล้ว แล้วก็เอาเหล็กออกมาจากตรงนี้อีก นั่นแหละผมถึงบอกไงคุณว่าทำไมของแม่งแพงมากเลย ดูดิ แพงสุดๆ แค่ห้าแพ็คนี้ก็ไม่ถูกแล้วฮะ บอกตรง แพงเหลือหลายเลยล่ะ สภาพอะซื้อมาสัก ซื้อมาสักสิบแล้วกัน จะหมดแล้ว แป๊บเดียวเองเนี่ย เหล็กที่ผมอุตส่าห์ไปหามาสองกองนี่จะหมดแล้วนี่ นั่นแหละฮะ ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ปืนเราก็นั่นแหละฮะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้กิน เก็บไว้ใช้ เออ เก็บไว้กิน เก็บไว้ใช้ กับปืนอีก <laughs> โอ้ยเนาะ เป็นปืนที่รู้สึกดูแปลกใช่ไหม ผมว่าผมไม่ได้ชักกระสุนใช่ปะคุณ แต่มันเป็นปืนแบบชนิดเดียวกันเฉยเลยแบบ มันอยู่ในนี้นะ แล้วมันก็มีกระสุนอยู่ในนี้ คืองงมากเลยอะ พอตอนกระสุนมันไม่มีอยู่ปุ๊บมันก็จะรู้สึกแบบ มันก็ไม่มีกระสุนนะ อะไรอย่างนั้นนะฮะ คือผมก็ไม่เข้าใจมัน แปลกๆเหมือนกัน เดี๋ยวขอใส่ชุดใหม่ดูก่อน เหมือนผมจะเห็นบัฟบางอย่าง อ๋อ คิดไปเองแหละ ช่างเหอะ นั่นแหละฮะ ตอนนี้ของดูรกมากเลยอะ ผมว่าผมจะลองจัดของอยู่นะ แต่ไม่น่าว่างขนาดนั้นนะตอนเนี้ย ให้ตายเตอะ โอ้ เกลือเต็มอีก จะต้องหา อ่า โซนเก็บปืนดีๆใช้สัก สักที่แล้วล่ะฮะ ก่อนมันจะของแน่นมากกว่านี้นะ แครอทมันฝรั่ง เอาแอปเปิลมาเก็บนี่ ของทำอาหารส่วนใหญ่ผมจะมาเก็บนี่หมดเลยอะ เพื่อกันของหายฮะ ผมชอบเอาของไปวางผิดที่ผิดทางนะ มันก็เลยหาย บ่อยมาก แล้วก็เอาของขึ้นไปเก็บข้างบนด้วย ตอนนี้ของแน่นมาก แป๊บเดียวของเต็มแล้ว นี่เก็บก่อน เก็บด้วย เก็บด้วย อ่า เนื้อไก่มานี่ได้ไงเนี่ย ผมละสงสัย เก็บ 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 แล้วก็ เอ่อ ลาปิส เก็บนี่ นี่ เก็บนี่ เก็บนี่ แล้วก็ไอ้นี่เก็บนี่ นี่เก็บนี่ไปเลย เพราะเรามีอยู่ในตัวอยู่แล้ว เยอะแล้ว แล้วก็เก็บไว้นี่ เสียงวัวก็จะน่ารำคาญนิดๆหน่อยๆแล้วฮะ ซึ่งผมต้องอยู่ใกล้บ้านกับมันจริงๆอ่ะ เนี่ยมันก็จะดูลำบากกับผมมากเลยตอนจะไปเก็บของ เก็บนู่นเก็บนี่นะ ซึ่งเราจะทำอาหารกันฮะ ตอนนี้ อืม โอเค เจอมีดละ อ่ะ นั่นแหละ เราทำไก่กันนะฮะ ไก่ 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 จริงๆมันมีพืชเยอะกว่านี้นะ ซึ่งผมหาพืชพวกนั้นไม่ค่อยจะเจอ มันมีมะเขือเทศด้วยแหละ แต่ตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยฮะ มะเขือเทศของผมอะ บอกตรงว่าลำบากมาก มันหายากอะ มันจะต้องไปตกจากพืชอีกทีหนึ่งนะฮะ มันจะเป็นพืชชนิดเป็นพุ่มอะ เป็นพืชพุ่มอะ แล้วคือผมไม่ได้มันมาสักอันเลยอะ โคตรแย่ อันนี้สูตรทำอาหารฮะ ซึ่งมันอ่านไม่เข้าใจสักอย่างเลยอะ ยิ่งอ่านยิ่งงง ผมก็เลยต้องมาหาจดสูตรด้วยตัวเองแล้วฮะ ทำยังไงทำด้วยตัวเองหมดเลยอะไรเงี้ยลองด้วยมือเอา บอกตรงๆว่าลำบาก เดี๋ยวผมต้องล่าหมูเพิ่มเพื่อเอาไปทำเป็นเบคอนนะเนี่ย มีซุปด้วยนะฮะ เอาดวงตามาทำเป็นอาหารก็ได้นะ ซึ่งมันก็ดูอิ่วพอตัวแหละ หน้าตามันดูไม่น่ากินอะ แต่ก็กินได้อะ แปลกดีเหมือนกัน ไก่ แล้วก็อันนี้ อืม สูตรเมนูอาหารฮะ หาไม่ค่อยได้หรอก เราต้องหาจากในนี้น่ะ ทำด้วยมือ แล้วก็ทำด้วยใจด้วย ใจเท่าที่เหลืออยู่เนี่ยแหละ แล้วก็จัดการ ก็เราก็จะมาวนๆอยู่กับอาหารเนี่ยแหละครับ ซึ่งผมวนลูปมากับอาหารมา สี่ห้ารอบแล้ว ซึ่งลำบากชีวิตตัวเองมาก รู้สึกเหนื่อยใจ เหนื่อยใจในหลายๆครั้ง และบางครั้งด้วย เสร็จไวมากอะ โอเค ยังดูไอ้นู่นไอ้นี่ไม่เสร็จเลย แป๊บเดียวไก่เสร็จละ ไป อืม ไก่อะไรบ้างที่เอาไปทำกับคาราโอเกะ โอเค ต้องการมันฝรั่งเพิ่มแฮะ มันฝรั่ง เราอยู่นี่ นะฮะ แล้วก็ ผมก็นั่งเก็บของผิดที่ผิดทางอยู่พอตัวแล้วนะช่วงเนี้ย บ่อยอยู่แหละ ถ้าที่คุณเห็นนะนะ เดี๋ยวขอหั่นไก่ก่อนฮะตอนนี้ วุ่นๆหน่อย นั่นพังแล้ว ต่อหน้าต่อตาด้วย พังคามือเลย ฮัลโหลเวิลด์ ดีนะผมทำสำรองเอาไว้ ผมใช้จนมันจะพังแล้วนะ เอาจริงอะ หลายรอบแล้วที่มันจะพังอะ แต่ก็ไม่ค่อยจะพังเท่าไหร่ เพราะมันอึดมาก แล้วก็ อืม นั่น ว่าไปมันฝรั่งไปไหนอีกแล้วเนี่ย มันมาอยู่นี่อีกแล้ว ชอบเก็บผิดที่ผิดทาง ได้มันฝรั่งสอง potato potato สอง แล้วก็โรยเกลือ เออใช่ลืมเลย ก็ว่าทำไมมันไม่ปรุงสักที เราลืมโรยเกลือฮะ ปลูกไปแล้วก็นี่ แป๊บนะผมเห็นบางอย่างที่ดูน่าสนใจมากเลยอะ อะไรเนาะดูก่อนสิ ไป มันจะมีพืชประเภทพุ่มอยู่ นั่นแหละฮะ ไอตัวที่มันอยู่ข้างบนของ อ่า สีส้มๆอ่ะ อย่างนี้มันต้นส้ม เอ่อ อยู่แถวบริเวณส้มอะฮะ ซึ่งถ้าพวกคุณเห็นกันก็ไอ้ต้นแบบนั้นแหละที่ผมจะต้องไปตบมันทุกๆวันน่ะ ซึ่งมันหายากมาก เดินนานทีเจอทีฮะ บอกตรงว่าเหนื่อย เหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจฮะ นั่นแหละ มันเลยเป็นอะไรที่ผมอยากจะบ่นมากๆ ทำชีสได้ด้วยนะประเด็นนะคุณรู้เปล่า แต่ผมไม่ค่อยทำเมนูประเภทชีสนะฮะ เพราะผมไม่ค่อยมีของอะ ถึงจะมีวัวก็เหอะ แต่มันไม่มีของจำพวกที่เอาไปทำกับชีสได้เลยอะ มันก็เลยยากอะนะ ยากแบบยากฝุดๆไปเลยอะ แล้วก็นี่หน่อย จานผมเยอะอยู่แล้ว ฉะนั้นไม่ต้องกลัวหรอก เดี๋ยวเตรียมจานไว้เลย จานเรามีดองไว้เยอะมากมากเลยนี่ โอเค คาราโอเกะเสร็จละ ทำเมนูที่พอจะทำได้เลย นั่นแหละฮะ อาหารก็ประมาณนี้แหละ เมนูที่เรากินกันแทบจะตลอดทั้งวันน่ะ ว่าไปผมเห็นบางอย่างแฮะ มีหมวกมะพร้าวด้วย โอ้ หมวกมะพร้าวนี่ใครสรรหาทำนี่ เยี่ยม ผมอยากทำพายมากเลยอะ แต่เผอิญเราไม่มีแป้งอะฮะ ผมยังขาดไอ้พืชชนิดนึงอยู่อะ ถ้าผมยังขาดไอ้พืชจำพวกแบบประเภทข้าวอะ มันเหมือนข้าวอะหน้าตามันอะ ซึ่งผมขาดมันอยู่คุณ แล้วผมยังทำมันไม่ได้อะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเคืองพอตัวอยู่ แล้วไอ้นี่ไม่ได้ทอดได้ไงเนี่ย มาไงนี่ลูก เก็บจานดีๆก่อน โอเคไป เสร็จละ คาราโอเกะ เอาไปยัดในที่เดียวกันหน่อย อืมฮึ อ่าฮะ ผมยังต้องการข้าวอยู่อะ ซึ่งผมต้องไปตบมันทุกๆวันแน่เลยอะ ผมขอเก็บผักก่อน ผักในกระถางเราเก็บไว้เยอะมาก บอกตรงว่าดองกันเป็นดอกเห็ดฮะ แล้วก็ลงไปข้างล่าง เดินดีๆนิดนึง นี่แหละ ผักผมเยอะมาก ข้างล่างผมเก็บดองไว้เยอะมากๆเลยอะ จะได้ไม่ต้องไปหาบ่อยๆอะนะ แต่มันก็โตอยู่ทุกวันทุกวันอยู่แล้วละฮะ ซึ่งไม่ต้องไปหาบ่อยขนาดนั้นหรอก มันฝรั่งก็อยู่ข้างล่าง ผมก็ปลูกข้าวไว้ข้างนอกนะฮะ แต่แบบลำบาก จะเดินออกไปหยิบก็ลำบากแล้ว ตอนนี้บอกตรงฮะ เหนื่อย เอ่อ คือมันยังไม่โตสุดๆนี่หว่า ผมลืมดูเลย เปลืองของไหมเนี่ย นั่นแหละ เดี๋ยวต้องเก็บผักดีๆหน่อย เก็บมีดไว้ดีๆหน่อย ผมต้องเก็บแอปเปิลต่อด้วย อ้า พี่เขียวอยู่ข้างนอก ไม่น่าอภิรมย์เท่าไหร่ อืม มาสิพี่เขียว ปืนยิงไม่ออกเฉยเลย ช่างมันแหละ ปืนยิงไม่ออกคาดหวังกับมีดก็ได้ กดไม่ <laughs> กดยิงไม่ออกเฉยเลย ผมแบบโอ้ รู้สึกปวดหัว กะว่าจะออกไปเก็บผักซะหน่อย แต่ มืดตอนไหนก็ไม่รู้ เรื่องเสียดายเวลามากคุณ ต้นไม้ผมเจ๊งไปทุกต้นทุกต้นแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมเกลียดขี้เขียวชิบเป่งเลย เดี๋ยวนอนก่อนนะฮะ ให้ตายเถอะ ปืนยิงไม่ออก ผมว่าปืนผมก็ไม่ได้ด้านนะ ทำไมยิงไม่ออกอ่ะ เอาเหอะ เดี๋ยวผมค่อยจัดการที่เหลือที่หลังคราวนี้ เอาเท่าที่จัดการไหวก็พอ ปูพื้นที่ก่อน น่ะ ปืนเป็นหมันแล้วลูก ปืนเป็นหมันแล้วลูก ยิงไม่ออก เอาแล้ว เอาแล้ว ปืนเป็นหมันนะตอนนี้ ยิงไม่ออก ปืนด้าน เจริญเจริญนะ ตอนนี้บอกตรงว่า ต้นไม้ผมเริ่มดูน่าเกลียดขึ้นทุกวันทุกวัน เพราะแบบนี้แหละ ให้ตายเถอะ แทนที่ผมจะได้เก็บแอปเปิลอย่างสงบสงบเนี่ย ปืนเป็นหมันอีก ยิงไม่ออกอีก โอ้ชีวิต มา เอาสี่นัดตรงนี้ก็ได้ เผื่อเจออะไรผมจะได้ยิงแบบตอนคับขันไปเลย เก็บแอปเปิล เก็บ เก็บ เราต้องมาเก็บเกี่ยวทุกวันทุกวันนะ เพราะมันเป็นอาหารชีวิตประจำวันเราด้วย ต้ม โอ้ แมงมุมอีกแล้ว น่ารำคาญเหมือนกันนะเนี่ย บางครั้งนะมันจะดูน่ารำคาญแหละ ซึ่งสวนผมผมต้องจัดการทั้งหมดนี่แหละด้วยตัวเอง น่ารำคาญ พี่เขียว <laughs> น่ารำคาญนะ น่ารำคาญสุดไปเลย นั่นแหละ ถ้าผมยิงได้โดยที่ไม่ต้องเล็งเนี่ยมันคงจะดีอยู่หรอก แต่มันยิงไม่ได้ไง มันยิงไม่ค่อยแม่นนะฮะ เสียงอยู่ข้างหน้าอีกแล้วเหรอ เฮ้ย เก็บส้มอยู่ดีๆก็ต้องออกเอาปืนเอาไปยิงมันอีก ไหนอยู่ไหนสิลูก บ้านผมล้อมไปด้วยต้นไม้แล้วตอนนี้บอกตรง นี่แหละที่ที่สิงสถิตของรังผึ้งทั้งหลายอ่ะ นะกระสุนหมดแล้ว นั่นแหละฮะ ตามนั้นแหละ บางครั้งก็ยิงแป๊บเดียว นัดเดียวตายเลย บางครั้งก็ยิงแบบสองสามนัด ดูน่ารำคาญเนาะ วุ่นวายฮะ เก็บผักแล้ว เก็บผักอีก วนไปวนมาแล้วผมอะ ทั้งวี่ทั้งวัน วนอยู่กับผัก คิปเปอร์ เอ่อ ส้ม เก็บดีๆหน่อย เดี๋ยวเราจะมาเก็บอาหารให้มันดูเรียบร้อยกันมากขึ้นนะฮะ ในภายหลังแหละ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ โอเค เสร็จแล้ว ให้ตายเถอะ แต่เช้าเลยมีแต่คนอยากจะกินลูกโม่ผมเป็นโรคอะไรกันนะ อ่า ไข่ ใช่ ผมลืมเก็บไข่ไปได้ยังไงเนี่ย ต้องเก็บไข่ก่อน เก็บ เก็บไข่ เก็บไข่ เก็บไข่เยอะๆ จะได้มีอาหารกินในทุกๆเช้า ช่วงนี้วัวก็เริ่มเยอะแล้วเนาะ ฆ่าสักสองตัวจะเป็นไรไป วัวหลุดมาหนึ่ง งั้นก็ฆ่าเลย ฆ่าไปเลยมันจะได้มีคู่ ผมฆ่าเท่าที่จำเป็นฮะ ถ้าผมฆ่าตัวหนึ่งปุ๊บผมต้องฆ่าอีกตัวหนึ่ง มันจะได้แบบไม่เสียเปล่าผมอะนะ อืม นั่นแหละ มันจำเป็น <laughs> ผมไม่อยากให้มันขาดคู่หรอกนะ มันจะได้ไม่ลำบากผมตอนจะไปทำไอ้นู่นไอ้นี่อ่ะ เดี๋ยวไปทอดก่อน ถ่านก็ไม่มีใส่อีก โอ้ เจริญเจริญโยมเอ้ย เนื้อซอมบี้ก็เริ่มเยอะแล้วครับ ผมก็ยังไม่รู้เลยผมจะเอาเนื้อซอมบี้ไปทำอะไรดี ทอดไข่ก่อน อืม เมนูเยอะมากเลยอะ ดูดิคุณมันเยอะมากเลยอะ แต่ของวัตถุดิบผมแม่งไม่พอสักอัน อันนี้ก็เคืองอยู่เหมือนกันนะจริงๆอะ อืม โอเค มา ลูกซองของเรานั้นมันน่าอยู่หรือเปล่า ไม่รู้ ผมเหมือน Doom Slayer เลยแบบไล่ฆ่าตกรรมทุกๆเช้านะ แต่มอนมันเยอะจริงแหละคุณโหมด hardcore ฮะ บอกตรงว่านรกมาก ทำให้นู่นเสร็จก็จะทำให้นี่เสร็จคือผมวน loop อยู่ไอ้นี่เยอะมากเลยอะ ผมอยากได้แป้งมากเลยอะ ไอ้พูดตรงๆนะฮะ การมีแป้งเนี่ยมันน่าจะง่ายกว่าการที่ผมจะมานั่งทำอะไรหลายๆอย่างอะนะ นี่ทำไอ้นี่ได้ปะ ไม่ได้ เราก็ทดสอบอะไรไปเรื่อยแหละฮะ ตอนเนี้ยต้องทดสอบทุกอย่าง เก็บไข่มาดีๆสิ ไข่เบคอนเยอะมาก โอเค เยี่ยม ก็ทั้งหมดก็จะมีเพียงเท่านี้แล้วครับ ในของ อี พี สอง วันนี้เนาะ ก็ผม อ่า ชอบลืมดูเวลา ฉะนั้นผมก็จะมาจบแบบนี้เลยแล้วกันเนาะ ก็ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ เจอกัน อี พี ที่สามนะ มีอะไรคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ไม่ชอบใจหรือผิดใจตรงไหนก็บอกกันได้นะครับ ผมจะได้ปรับแก้เนาะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับ วิดีโอนี้ก็ขอตัวลานะครับ บ๊ายบายนะ เจอกันนะครับ